มันจะได้เล่นกันมันไม่งั้นมันจะไม่สนุกเลย ทีมมันน้อยบางทีมันไม่สนุกไปเหี้ยเดี๋ยวกูจ่ายให้โจไปก็ได้แล้วก็แชร์กันคนละ30-40เพิ่มอีก
เนี่ยก็3 ทีมอ่ะเยี่ยมจะเล่น4 ทีม 4 ทีมมันก็เล่นไม่ได้อยู่
ก็ 3 ทีมไงก็ให้เด็กไปลงอีกทีมอีกทีมปะ เขามีคนหนึ่งไม่ได้เขามีคนเดียวเขาเปลี่ยนอยู่แล้ว
เขาก็เปลี่ยนกันเอง
เราก็3 ทีมเปลี่ยนเอา โอ้ทีมนี้แม่งหมูกูดูแล้วเนี่ยทีมเราแม่งกินขาด ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวพี่บอยเล่นหน้าคู่กับผมไอ้เบิร์ดเดี๋ยวพี่หน่งเล่นกลางไอ้ต๋องเล่นหลังแล้วเราหาโกตัวเดียวพอ เฟี้ยวพี่เชื่อผมทีมเราแม่งสุดๆ เรายืมโกใครก็ได้ เปลี่ยนตัวไงเบิร์ด
ทีมนี้มันไม่มีโกงต้องให้ทีมนี้ออกมาคนนึงไอ้เหี้ยเล่านะ
เหมือนที่มึงบอกอ่ะ ไอ้เหี้ยก็มันไม่มีคนออกอ่ะเขาจะอยู่กันอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี้มันก็ไม่มีโกง
ใช่ปะล่ะ เขาจะอยู่กันเองเหี้ยเขาไม่ยอมออกกันเรา
ใครบอกกูเป็นแล้วเป็นตลอด คุยเลยคุยเลยต้นเกมเลย
พี่หมีมีดีที่แย่งบอล ฉีดบางๆพี่บอย แรงหายหรอก มึงดูตรงไม่เกิน10 นาทีหมด
ซื้อไปแล้ว
ไปดูนะหมด
ซื้อไปแล้ว
10 นาทีหมด หมด10 นาทีหมด เจอคนเนี้ยมึง
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
ฮาซาเป็นไรวะฮาซา
อาซาเลยเหรออาซาเลยอะ
ฮาซาฮาซาฮาซารอแล้ว
เจนแม่งตีนเปล่าลุยจังเลยว่ะเฮีย
เวลาจะยิงพร้อมหน้าฮาซานะ